หมายถึงผัวมังกรเหรอ
ไอ้ห่า อืม
<laughs> ก็โลกนี้มันออกนะเข้าไปออกยาก
อ้าวที่รักจ๋า
หา
เอาแล้วมาเขาให้
ไม่ต้องใส่ก็สวย
อืม
แว่นไม่ต้องใส่ก็ได้
ใช่ไม่ใส่ก็สวย
โทนี่กี่ลูกแล้ว
ผมเหรอผมซื้อพันลูกเองครับพอแล้ว
มึงคูณสองไป
สองพันแล้วเหรอเสพติดเหรอ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยอะไรของมัน
อืม
เล่นก็ไม่ค่อยเล่น
ใช่
เพื่อเพื่อคุยอะไรเพื่อ
อืมเหมือนกันคำถามเดียวกับตอนที่ให้เฮียมงคลให้ผมเลย เปิดไปห้าร้อยลูก
ไอ้มงคลอีกตัว
แล้วก็เอาของ
นั่งบอกกูเป็นสภาทำไมต้องเติมเติมทำไมนู่นนี่นั่นโธ่ อีมงคล
อ่า แม่งแม่งเติมมาแม่งเติมมาแท้แม่งไม่เอาของเลย
ไอ ควาย เอ้า
เอามาให้ผม
เอ้า
เติมทำเหี้ยอะไรวะ
เพื่อ
ทันได้ติดคิวเหรอทันได้ติดคิวเหรอ อ่ะ
แต่กูว่าวันนี้เกลืออยู่
เอ๊ะ
แต่ตอมอข้างนอกเดือดอยู่
เดี๋ยวจัดเลยเหรอ
อืมตอมอข้างนอกเดือดอยู่
ใช่เขาบอกเทนเดอร์แล้วว่าให้เราเข้ามัวแต่คุยกับไอ้เต่านั่นอะ
ใครอ่ะ
ไม่ใช่เต่าดิอาเธอร์มั้ง
อ๋อ
หรืออาหลงอาหลงหรือเปล่า
ฮะ
คู่หูคู่หูเทนเดอร์คือใครอาหลง
ใครบ่นร้ายใครบ่นร้าย
อ๋อเหรอ
อาหรอเออนั่นแหละ
เมื่อกี้เมื่อกี้มึงว่าไงนะโทนี่
ฮะ
ไอ้มงคลอะ
เอโมนเข้ามาเปิดนะ ห้าร้อยลูก
แล้วให้ของมึง
ใช่
โอนมาแสนหนึ่ง
ฮะ
เรียกสาม
อ๋อเออต้องให้ดิเพราะผมก็ซื้อเขามาแสนหนึ่งผมมีโอนได้เช็คได้
อืม เยี่ยมจริงๆเลย
ดีนะไอ้เคียโอนตังค์เกือบโดนแล้วกู
อืม เกือบไอสัตว์เกือบนะเกือบนะเกือบแล้วนะ
ถ้าที่ครับผมจ่ายผมจ่ายผมมีหลักฐานผมมีหลักฐานชัวร์
เออ
อยู่แล้วครับ เพราะมันก็เป็นคำถามไงที่ทำไมเขาถึงให้ผมและทำไมผมถึงต้องจ่ายตังค์
อืมเกือบไปไอสัตว์
ดีนะกูไม่เอาฟรี
อมังกรนี่ใครอ่ะ
ดีที่ทำตัวนิสัยรวยแล้วกู
ฮะ
อันอัศนีอมังกรนี่ใคร
ไอ้เหี้ยเกือบแล้ว
เมีย
ถ้ากูไม่ทำตัวนิสัยรวยโดนอีก
เมีย
เมีย
วันวันวัน
ดีที่ทำตัวนิสัยรวย
อ่า
เห็นแม่
โชคดีจ้ะ
อืมนะดีอ่ะหรือว่าไม่เอาของมาฟรีนะแต่ทำตัวนิสัยรวยไง ครับเฮีย
โตน้องชาย ยังมีเงินสดเหลืออยู่เยอะอยู่ไหม
ครับ เงินสดเหรอเฮียเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ใช่เออเอาสองแสนสุดท้ายครับน้องชาย
นี่เฮียได้เท่าไหร่แล้วจำแต่จริงสองแสนห้าป่ะทั้งหมด
อะไรนะ
ทั้งหมดนี่คือสองแสนห้าป่ะเนี่ย
ทั้งหมด
กำไรอ่ะ
กำไรไม่ถึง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  กำไรประมาณแสนแสนห้า
งั้นถ้าสมมติเฮียจะ แลกโทรหาพวกเฮียเกียร์หน่อยดิเฮียมันน่ามีเงินเขียวเยอะครับเฮียเกียร์ชายหลงอะ
อ่าได้
ได้ครับ
ได้ได้ได้ไม่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวคืนนี้พี่วิ่งหาจุดแรกให้เดี๋ยวพี่กำลังจะวิ่งหา
ครับ โอเคเพราะเพราะตอนนี้น้องน้องเรารับของอยู่ไงรับของเรื่อยๆอยู่
หากิจกรรม อ่าเห็น
โอเคครับ น่าจะมีมีเฮเกียร์น่าจะเหลืออยู่สองแสนนะเยอะกว่านั้นด้วยเหรอ
เนี่ยเห็น เออ ได้ได้ได้
โอเคครับ
โอเค
พอแล้ว ไม่ได้งกนะแต่เผื่อต้องรับของจริงๆครับเผื่อหาจุดไม่ทัน นี่ต้องพูดก่อนเพราะผมต้องรับของเรื่อยๆเพราะไม่รู้เฮียตีมีดเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่ใช่ไหมปะ ผมไม่ได้งกคือให้ได้อยู่แล้วแต่ผมไม่รู้ว่าเฮียสุดที่รักเต้าหุ้นของผมอะต้องตี มีดเท่าไหร่แค่นั้น
มึงไปกระทืบบนห้องสภาดิมันถ่ายเงินกูอ่ะ
ใครอ๋อ
ใครอ่ะ
เหรอ
คิมซูยอน
คือใครอ่ะ
มีค่าจ้างมาสภา ถ้ามีถ้ามีผมก็จ่ายได้
บอกคิมซูยอนโอนมากระเป๋าสามเรื่องเงียบบอกมัน
อืมแล้ว นี่มังกรนี่เราเรามีนาปะมีนามาปะ
ใช่รอตอนนี้รอ รอพวกเด็กๆกันอยู่
อืมไม่สำหรับครอบครัวมันไม่มีคำว่าเปลืองหรืออะไรหรอกครับ
ไวเบเนียมราคาลงไปเยอะเลยนะ
เหลือยังเยอะต้องเยอะครับเจ๊แล้วยังแล้วแล้วราคามันจะกลับมาประมาณหนึ่งอาทิตย์หลังกาชาเปิดหมดอะ
อืมหนังกาชานี่
ใช่ครับใช่ใช่
แต่พวกผมก็ไม่ได้ขายอะไรอย่างเก็บไว้หมดเลยนะทุกแท่ง
ไอ้ไว้เนี่ยเหรอ
ใช่เก็บไว้ใช้
เกี่ยวกับใช้ดิมันเอามันมันที่ขายมันสำหรับคนที่ไม่ได้จะขึ้นของเยอะขนาดนั้นแต่เอาเงินมาทำอะไรเรื่อยเปื่อยมากกว่าเข้าใจไหมปะ แต่เชื่อแบบว่าของที่รับมาตอนเนี้ยราคาแม่ง จะเท่าไหร่ก็เท่าไหร่แต่วันหน้ามันต้องดีขึ้นแน่นอน คิดได้เลย
เพชรราคาขึ้นหรือลงอ่ะ
เพชรก็ ถ้าอะไรที่มันอยู่ในตู้นะถ้ามันอะไรที่มันอยู่ในกล่องอะเจ๊
มาม่า
ผมว่ามันจะตกหมดครับจะดับดรอปหมด แต่แต่ที่มัน
ว่าไงอ่ะ
นั่นนั่นจะใส่กางเกงอย่างนี้ป้าไม่ยอมให้นั้นใส่
อันนี้ป้าไม่เห็นไง
แต่ถ้าฟ้ากับแดงอะ ไอ้แร่อะมันก็ยังแพงอยู่ครับเหมือนเดิมใช่
อืมอืม อ๋อ กูกะจะขายแม่งทั้งตู้เลย
เอาตังค์เดียวเลยเหรอ
เออ
แปลงทุกอย่างเป็นเขียวเหรอ
ทุกวัน ทุกวันเนี้ย กูใช้อะไร
อืม
มาเราเราเราเมื่อวานเราเมื่อวาน
ไอ้ห้ากล่องกล่องทองสี่กล่อง
เมื่อวานเราเนี่ยนะ นะโกหกนะเติมเยอะนะ
ไม่เยอะ
อ่าโดนโดน
อืม
ฮัลโหลอยู่ไหนแล้วอ่ะ
นิดเดียว
นิดเดียว
มีคนไปรับยัง
เฉพาะเอโคโนมีก็สามร้อยแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อเพิ่มอีกวันนี้
อ๋อฮะ
เยอะจัด หนีที่รักหนีหน่อยแล้ว
อืม
กี่คิวแล้ว
ติดตมมั้งไม่รู้อ่ะ
รอได้
อุ้ยเขานั่งตักกันด้วยอ่ะป้าเนี่ย
จะพันลูกไม่เห็นรวยเลยอ่ะมอง
ฮะ อะไรอ่ะ
จะพันลูกทำไมมันไม่เห็นรวยเลยอ่ะมอง
อะไรอะไรอะไรสะพานลูกไม่เห็นรวยงงอ่ะ
งงเหรอมองมองงงงอ่ะ
น้องก็งงอ่ะ มองงงกว่า
งงเหมือนกันอ่ะงงเลยอ่ะ
เฮ้ย แม่อะไรวะเนี่ย อ่านั่นยืมรถหน่อยจะไปรับคน
ทำไมเขาดูซึมซึมซึมเรื่องอะไรเอาเรื่อง
อะไรมาเนี่ย ขับดีๆนะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
เขาไม่ซึมหรอก ไม่เขาไม่ซึมครับแล้วก็เชื่อมาว่าเขา
เออเขาถามหน่อยดิ
ฮะ
คะ
ไม่ไม่ผม <laughs> คือขึ้นแก๊งอ่ะถ้าสมมติขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลยสิบห้าคน
ค่ะ
ไม่เขาไม่ได้คิดเลยแล้วผมเชื่อว่าเขาไม่ได้คิด
เลยขึ้นได้เลยใช่ไหม
ได้
เลย
สิบห้าเหรียญ
ค่ะถ้า
เขาเพิ่งตื่น
ถ้ามีเหรียญพอใช่
สิบห้าเหรียญถูกปะ โอเคครับ
อีกสามลูก ค่อยเปิดอีกที ที่ผมไม่ให้อ่ะเพราะเออไม่ใช่ผมงกหรืออะไรแต่
โอเค
มันเอาไว้เปิดตอนข้ามเวลาพวกเราได้ไง
ว่าไงลูก
เอ้ยเดี๋ยวเธอแป๊บหนึ่งนะ
ผมมาเซ็กซี่เกิน
เขาขอเช็คแป๊บ
เช็คให้เขาหน่อยดิ
มันต้องมันต้องสิบก่อนดิ
มันต้องสิบก่อนเหรอ
ใช่ใช่ใช่แป๊บหนึ่งเขาเบอร์แล้วเนี่ย
มาถึงอะไรเหรอ
ขึ้นเหรอมา
มันต้องสิบก่อน
อ่าต้องสิบก่อนแล้วค่อยขึ้นสิบเอ็ดสิบเอ็ดก็สิบเอ็ดเหรียญไง
แล้วค่อยตามจำนวนคน สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบเอ็ดเหรียญก็หนึ่งคนแล้วก็สิบสองก็สิบสองไง
ก็ประมาณเจ็ดสิบห้าป่ะ อืม
โอ้ต้องใช้เยอะอะถ้าสามสิบคนอะ
โทษทีนอนน้อยมากเมื่อวานเคลียร์เรื่องทุกเรื่องสิบห้าชั่วโมงอะ
ฮัลโหล ที่นั่นที่ไหน
เรื่องของแต่ละแก๊งอะสิบห้าชั่วโมงกูโคตรเบลอร์
อิว ฮะ
เออ
อยู่ทองแดงเดี๋ยวเขาไปรำไหม เดี๋ยวไปรำไม่ดีรู้แล้ว
สัมภาระเก้าพี่กอบ อะ
ยืมรถหน่อยรับแทนหนึ่ง ขอรถเขายังไม่มา
ซื้อหน่อย ได้อยู่ไหนอะพี่
อยู่ทองแดง
เอาแล้วเขาไปรับใช่ไหม
ใช่เขาไม่มีรถนะ
ก็ต้องเอาคันอ่ะคันนี้ไปอะ ไปพี่ครับ
กบมากบเอากบเอากบเอา
กบยังไม่ได้พาวรถเลยแต่เขาต้องไปพาวรถก่อน
เอ อน้องโดเรมอน
ให้เขาไปรับไหมเขารับให้ก็ได้
โดเรมอนไม่
ก่อนพาพารถหน่อยดิ
เติมคนเดียวได้เจ็ดสิบห้าเหรียญเอเคฮะ
พาพารถมาหน่อย
ครับเฮีย ครับเธอจะเข้ามานะ
เข้าไหวไหมล่ะ